นี่นะครับ ตอนนี้ไฮโซ Happening ครับก็จะพาพูดถึงหนังที่กำลังมาแรงตอนนี้เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบในการดีไซน์แบบว่าชอบแฟชั่นต่างๆนะครับต้องรู้จักกับแบรนด์ยิปแซงหรือว่า Saint laurent แน่นอน
ใช่ครับกับวันนี้นะฮะเราจะมาเจาะลึกกันว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะจะตีแผ่ประวัติของเขาน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันใน
ใช่
Hi So Happening ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นศิลปะ แล้วก็เกี่ยวกับแฟชั่นมาอัปเดตกันด้วยค่ะ แต่ว่าเริ่มเรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับดีไซเนอร์คนดังค่ะ เป็นเรื่องราวชีวิตของเขานะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้รับการเอามาทำเป็นหนังแล้วด้วยนะคะ ต้องมีหลายคนที่รู้แน่ๆเลยค่ะว่าเป็นหนังเรื่องอะไรไปติดตามชมรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ คนดังแวดวงไฮโซนะคะก็ต่างตบเท้ามาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ Saint laurent อัตชีวประวัติของดีไซเนอร์คนดังผู้ที่สร้างตำนานในวงการแฟชั่นที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็รู้จักกันอย่างทั่วโลกค่ะ โดยเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตนะคะ ในทุกแง่ทุกมุมของดีไซเนอร์คนนี้ค่ะ เกี่ยวกับจุดหมายที่จะก้าวเข้ามาสู่การเข้าสู่วงการแฟชั่น แล้วก็เป็นที่รู้จักและก็ยอมรับ อีกทั้งยังมีเรื่องส่วนตัวของชีวิตรักของเขาด้วยนะคะ โดยงานนี้ค่ะมีคุณณัฐประภาณัฐกรชุนหวัน แล้วก็คุณกุลธีราปัจฉิมสวัสดิ์ที่ต่างชื่นชอบผลงานของ Saint laurent มาค่ะ
Yves bientôt sera le seul à rayonner.
Tu ne vois pas à quel point la rue est devenue laide, monstrueusement laide.
Tu peux te plaindre, mais tu habilles la planète, mon cher.
Bien la planète, j'ai envie de l'habiller autrement maintenant.
Ce n'est pas son nom qu'il faut vendre, c'est lui.
Non mais je me sens très différente.
เป็นคนที่เหมือนแบบชอบดูเหมือนหนังที่เป็นเรื่องจริงอะค่ะที่อิงจากเรื่องจริงอยากจะรู้ว่าแบบ success ยังไงหรือมีวิธีทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเรื่องแฟชั่นก็ ทั้งมิกทั้งมิงก็ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วทั้งเสื้อเครื่องประดับทั้งเครื่องสำอางหรือว่าเสื้อผ้ารองเท้าอะไรเงี้ยก็เลยอยากมาดูมากๆอะค่ะ
ดูแล้วอาจจะได้แรงบันดาลใจได้ ให้พลังขับเคลื่อนกับตัวเราให้แบบประสบความสำเร็จเหมือนเขาเลยครับ
คือได้ยินมาว่าหนังเรื่องนี้คือไม่ใช่แค่ว่าแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์ แต่เกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยมีช่วงยุคหนึ่งที่ค่อนข้าง dark คือว่าเขาผ่านช่วงเวลาที่เครียดกับงาน แล้วก็ได้ยินว่าเขามีความสุขเพียงแค่ปีละ2 ครั้ง ก็อยากรู้ว่าการทำงานของเขามันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็มันเป็นยังไงผ่านอะไรมาบ้างทำงานกับ Dior แล้วก็แบรนด์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นหนังที่มีเนื้อหาเก๋มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับศิลปินคนดังอย่าง Saint laurent ค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็ต้องไม่พลาดหนังเรื่องนี้ แต่ว่าใครค่ะที่ไม่เคยติดตามประวัติของเขานะคะ สามารถที่จะไปชมหนังเรื่องนี้ได้ แล้วก็จะได้แรงบันดาลใจมากมายจากหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ